มุด
พี่มาแล้วอ่ะพีทมาแล้วพีทมาแล้ว <laughs> มารับเนาะมารับพี่อยากให้มารับพี่ครับ จ้าคุณครูก่อนเร็วจ้า จ้า ใส่ได้ยังครับเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อน เดี๋ยว โอเจ แล้วก็นี่ควายนี่ลูกควายไป ไปครับ ควายตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปหาควายโอเค แล้วก็อันนี้ลูกอันนี้ไปหานี่ โอเค แล้วก็คังมานี่คังมานี่
จาน
โอเค แล้วจานนี่จาน โอเคพอ โอเคเยี่ยมมาเยี่ยม
น้ำ ยาดาดา
ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ด้วย
นั่น
ตัวนี้ครับตัวนี้ หมุนหมุน หมุน เขียนเลยครับเขียนเลย พี่ฟ้าเขียนเลยครับไหน เอาเร็ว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  เขียนครับนี่เป็นไง พี่ฟ้าเขียนเป็น ไป ไปครับไป โอเคพอนี่ตัวต่อไปครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับ มาเอาไปต่อเร็ว เขียนดีๆลูกเขียนดีๆ ไหนดูสิโอเคยังนี่ตรงนี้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  โอ้ยพอแล้วโอเคไหนการบ้านเสร็จแล้วไหนการบ้านดิ
นี่ ป้า
ฮะ
นี่
ต้องเขียนด้วยเหรอเอาเขียน อันนี้เอาเขียน โอ้เก่งว่ะ เขียนตัวอย่างเขาด้วยนั่นน่ะ เขาเป็นตัวอย่างตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยนี่
นี่
โอเค เขียนตัวต่อไป เขียนตรงนี้ก่อนเขียนตรงนี้ก่อน เอาไปทางไหนก็ไปเอา ไป โอเค ม้วนม้วน ม้วนครับม้วนโอเค พอแล้วพอแล้วครับโอเค
นี่
ตัวนี้ตัวนี้
นี่
เขียนเขียน เขียน อ้าวอ้าว ไป เก่ง พอ โอเค เอาตัวนี้ด้วยเนี่ย ทำการบ้านครับ เก่งเอาขึ้นมา หมุนหมุนวงกลมโอเค วงกลมเก่งพอตัวนี้ครับวงกลม วงกลม โอเคไป ไปเขียนไปลูก พับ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  พับ หมุนหมุนหมุนโอเค นี่การบ้านของเขา
นี่
ไงมา เสร็จยัง
เ
เสร็จแล้ว สวยไหมดู
คุย
สวยมากเยี่ยมไหม
ตั้ม
ทำไงเยี่ยม <laughs> นี่มานี่เอาถือ ไว้โชว์โชว์ป๊าป๊าอ่ะ
พ่อ
ให้แม่ดู แม่ดูแม่ แม่ดู
ว้าวสวยสุดๆเลย
ให้เขาถือ
สวยสุดๆเลยลูก